Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะคะ Omelet Kids Club มาทำอะไรคะวันนี้ ไปค่ะ ซื้อขนมเลยค่ะ ไม่รู้ค่ะ อยากได้อะไรคะวันนี้
100 บาท
มี120 บาทนะคะ ออมเล็ตจะกินอะไรคะวันนี้ ดูข้าวไหม คนละ60 บาทดีไหม พอไหม ไปดูไปดูก่อน
แม่
วันนี้แม่อูจะไปทำธุระข้างนอกนะคะ แล้วก็พาออมเล็ตกับเฌอเบ็ทมาซื้อของกินนะคะ กินอะไรดีคะเฌอเบ็ทออมเล็ต
ไม่รู้ค่ะ
หนูหิวข้าวไหม กินข้าวยังคะเมื่อเช้า เมื่อเช้ากินข้าวยังคะ กินแล้ว
นะค่ะ นี่ข้าวกับไข่เจียวไข่กับข้าวเก่งมากเลยค่ะ
40 บาทแล้วนะ เหลือ20 บาท เฌอเบ็ท ฮะ แล้วแต่ลูกเลยค่ะ เฌอเบ็ทกินไข่ไหม กินไข่ต้มไหมลูก ไข่ต้มไข่ตุ๋นไหมคะ หรือว่าข้าว เอาไหม
ไม่ของเรา
จะเอาอะไรคะ ไข่ต้มเหรอ เอา2 ลูกเดี๋ยวลูก นู่น2 ลูกอ่ะ
นี่เหรอคะ
ใช่ ที่บ้าน
กี่บาทคะ
กี่บาทเหรอ 11 บาทไหม 11 หรือ17 บาท
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ เอาข้าวด้วยไหม หรือว่ากินไข่ต้มอย่างเดียวพอละ เดี๋ยวอ้วน
ต้องเดี๋ยวอ้วน
เออ โอเค
เดี๋ยวหนูไปซื้อน้ำก่อนนะคะแม่อุ้ยได้ถุงมาค่ะ
ได้ค่ะ ออมเล็ตก็ได้ตอกบ็อกกีไปนะคะ
พี่ออมเล็ตเป็นคนที่ชอบของหมีมากเลยค่ะ
แล้วเฌอเบ็ทชอบไหม
หมีดำชอบตัวค่ะเขาชอบบะหมี่ดำ
เอาอะไรอีกคะ
ดำเล็ดดำเป็ดเลยปิ๊บปิ๊บปีเลย
เอาอะไรคะลูก เอาน้ำซื้อน้ำแข็งไปกินเป๊ปซี่ไหมเป๊ปซี่ที่บ้านก็มี ทำผมดีๆเฌอเบ็ททัดหูหน่อย
เอาน้ำแข็งไหมเหรอคะ
ใช่ใช่ซื้อน้ำแข็งไป จะได้ไม่เปลืองตังค์ แล้วเฌอเบ็ทซื้อขนมไหมอะลูก
ซื้อเลย
ฮะ เฌอเบ็ท
เอาแก้เลยค่ะ
ไม่เดี๋ยวไปซื้อหน้าเคาน์เตอร์ บอกเขาน้ำแข็ง แต่เฌอเบ็ทซื้อขนมให้เสร็จก่อนดีกว่า ไปดูออมเล็ตกันดีกว่าลูก
นี่ไงน้ำขิง
ไปค่ะ ไป เร็วๆค่ะ เร็วๆค่ะ
อยากกินไอติมอ่ะ
ไปซื้อค่ะ ตังน่าจะเหลือ ออมเล็ตอยู่ไหน ฮะ เฌอเบ็ทไม่ซื้อขนมเลยเหรอลูก
ได้น้ำ
ซื้อแต่ไอติมเหรอ
ไม่รู้
เหลือ1 บาท
ม้าบอกว่าให้ซื้อน้ำแข็งไปแล้วก็ไปเอาเป๊ปซี่ที่บ้าน
Maybe
อ่ะนี่ออมเล็ตก็ได้สปาเกตโต้
Maybe หนู
แล้วก็ต็อกบกกีนะคะเฌอเบ็ทได้ไข่ต้มแตกนะคะ
ชอบกินสปาเกตตี้อ่ะ
ซื้อค่ะซื้อ
สปาเกตตี้อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เลยลูกสปาเกตโต้
สปาเกตโต้สปาเกตตี้สปาเกตตี้สปาเกตต้าสปาเกตตี้
ไปค่ะพี่ออมเล็ตซื้ออะไรเฌอเบ็ทก็ซื้อตามอีกแล้วอ่ะ
ไปเอาขนม ถ้าหนูชอบอ่ะ
ไม่เอาไอติมลูกเดี๋ยวค่อยมากิน กินทุกวันเลย
ขออันที่ไม่แพง
ไม่เอาอ่ะ ไปซื้อขนมดีกว่าพี่ออมเล็ตมีขนมนะ เออซื้อน้ำแข็ง
ถูก
ไม่เอาขนมเหรอ
ไม่ชอบไอติม
หนูชอบอันนี้
ปกติไม่เคย
เห็นจ้ะ
โอ้ยออมเล็ตเหยียบเท้าหมาม้า
โทษค่ะ
เอาไงพอแล้วใช่ไหมแค่นี้เนาะ
เอาแล้วเราเก็บเอา
ไปค่ะ
กินไอติมอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาค่อยกินวันหลัง ไม่เอาค่ะเดี๋ยวค่อยกินวันหลังไป ไม่เอาแล้วเดี๋ยวไปกินเป๊ปซี่ที่บ้าน
เอาแบบที่ไอติมนะ
ไม่เอา
ว้าว
ใครเห็นว่าออมเล็ตตัดผมใหม่บ้างทุกคน
ใจด้วย
ออมเล็ตตัดผมสั้นนะคะ โดยช่างไม่มืออาชีพแม่อูเอง
ผมเลยมันเยอะ
<laughs> เออผมเล็ตหนานะ
บวมเลย
ถ้าชอบ ไปจ่ายตังค่ะเอาเน็ตให้เขาเวฟด้วย อ่ะ แล้วน้ำแข็ง
รักนี่
ถุงเดียวพอลูก
เดียวแล้วมันก็เหลือ
คนหนูไง
น้ำแข็งป่นนะคะ อ๋อกดตรงนู้นได้เลยใช่ไหมคะ โอเค ใครจะเป็นคนกด ใครจะกด เซเว่นนี่ก็แปลกนะออมเล็ต
ถุงเดียวถุงเดียว
ออมเล็ต เวลาเรากดไปเขาบอกว่าให้เราไปเอาหน้าเคาน์เตอร์ พอเราไปเอาหน้าเคาน์เตอร์ก็ให้เรามากด อุ้ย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 
พอแล้ว
เอาอีก
เฮ้ยพอได้ไงลูก รู้ไหมว่าถุงหนึ่งเท่าไหร่ อีก
พอแล้วมั้ง
ต้องเอาให้คุ้มอ่ะลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปโอ้ยเฌอเบ็ทไปเหยียบทำไม
ยังเหลือ
ยังได้อีกนะเนี่ย ไป แล้วเราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ แล้วตอนนี้ก็เละเทะไปหมดเลย
กินหมด
มาเหยียบเฌอเบ็ท
ขอพี่เบย์กินน้ำเผ็ด
เฮ้ยไม่เอา
จะแบบเบบี้ดำดำ
อ่ะ เร็วๆค่ะ อยากจะให้เขาไปกิน เป๊ปซี่ที่บ้านนะคะ ออมเล็ตบอกเขาเวฟยังลูก เท่าไหร่คะ
พี่ออม
โอ้เหลือ กดเอา member ให้เขาหน่อยออมเล็ตเหลือตังค์20 บาทนะคะ30 บาท เดี๋ยวถ้าเชอร์เบตเดอร์แม่อูจะโยนทิ้งเลยนะ ไม่ต้องเธอมีแผน
หนูไม่ได้กิน
กินแน่นอน
ไม่
เชื่อสิ
แต่หนูร้อนอ่ะ
เฮชี่ด้วย
ไหน
ติมเฮชี่
แพงกันดิโลกดูดิราคาเท่าไหร่
1 บาท
อู้
แต่ยังถูกกว่าไอติมอันนี้นะ
ไม่แพงนะ
ไอติมอันนั้นน่ะไอ
ราคาอ้วนๆน่ะเหรอ
ก้อน เออไอติมก้อนอ่ะ
เออโอเคค่ะ
ถูกกว่า
อันนี้ก็ เอาเลทเชเวตมาซื้อของเรียบร้อยแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง Omelet Kids Club แล้วก็เฌอเบ็ทหมูอ้วนด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกัน
น้องตัวเบาขึ้นเลย
ใช่เขาผอมลงเพราะว่าแม่อุ้มไม่ให้กินข้าว
ไม่ใช่
<laughs>